สวัสดีครับ พบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้ยายหมอนมีเมนูเด็ดมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ เป็นการคั้นส้มผักกาดนะครับ ผักกาดกวางตุ้งนะครับ กวางตุ้งบ่แม่
ผักตีนหมีกาดตีนหมี
อ๋อผักกาดตีนหมีนะครับ ที่จะออกกลิ่นฉุนๆหน่อยเนาะผักแบบนี้
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม จะทำส้มผัก กาดตีนหมี
อันนี้ก็
จิ้มป่นจิ้มน้ำพริก
อันนี้เราก็ได้มาจากหน้าบ้าน
ผักหน้าบ้านยายเย็น
อันนี้ผักหน้าบ้านของญาติๆนะครับ ที่เก็บมาให้นะครับ ผักปลอดสารนะครับ
ผักไม่ได้ฉีดยา
ผักไม่ได้
ผักธรรมชาติ
ผักธรรมชาติเลยปลูกไปกินหน้าบ้าน ขั้นตอนแรกก็เอามาล้างก่อนนะครับ
ล้างก็หั่นกลางตรงกลาง
แล้วก็มาหั่นกลางเลยหมดเลย
หั่นกลางเลยมันยาว
นี่นะครับ หั่นครึ่งเลย
หั่นครึ่งหนึ่งมันยาว
วิธีการทำนะครับ ล้างน้ำเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการ คั้นส้มผักนะครับ กินกับ พริกป่นใส่น้ำปลาเฉยๆก็อร่อยนะครับ สูตรนี้แบบนี้ผมก็ชอบนะครับยายหมอนเปิดงานเองแล้วนะครับ วันนี้งานเยอะมากช่วงนี้ หลังปีใหม่มาไม่ได้หยุดเลยเชฟหมอน
อันนี้
มา
อ่อน
อันนี้ก็แบบอ่อนๆ อ้าวคั้นได้อยู่แบบนี้
ได้
ๆได้อันนี้
ได้หมดทุกอันนั่นแหละ
น่าจะอร่อยเลยนี่ชอบเลยเนี่ยเล็กๆ
มีเฟื่องมาช่วย
เนาะยังสีแม่ขันเป็นใบเลยเนาะ
หั่นได้หั่น
บ่ต้องตัดหรอกเนาะ
ไม่ต้องตัดหรอกมันเล็ก
มันเล็กอยู่แล้วเนาะ
โอ้นี่ผสมดอกหอมด้วยนะครับ
ดอกหอมด้วยต้นหอมด้วยผักกาดด้วย
ต้นหอม
มีหลายอย่าง
มี เดี๋ยวเราดูกัน นี่มีต้นหอมด้วย
นี่ล้างเสร็จแล้ว
ผสมกันไป กลิ่นมันก็จะออกรวมๆกัน
กาดเหลือง
ใส่กระตาเลยแหละ ใส่ตะกร้าเลย
เยอะเลยอ่ะ
แบบบ้านๆเราเลยนี่แหละครับ เมนูนี้ชอบมากเลย คือมันอร่อยนะ มันออกเปรี้ยวๆนิดนึงเวลามันเป็นนะ เดี๋ยวเราจะชิมตอนที่มันเป็นกัน กินกับน้ำพริก
กินกับป่นปลาดุก
ป่นปลาดุกนี่โอ้โหเฟื่อง
ปลาดุกป่นปลาทู
<laughs> ชอบค่ะ
อย่าบอกใครเลย
สวัสดีค่ะ
นะครับ เฟื่องฟ้าชาแนลนะครับ
ป่นปลาดุกนี่อย่างนี้เลย
กินกับป่นปลาดุก แล้วก็พริกป่น เดี๋ยวรอขั้นตอนต่อไปของแม่นะครับ ว่าจะทำยังไงต่อ ก็เอากระด้งวางบนกระมัง กระมังนี่ให้มันน้ำมันหยดออกบ่ แม่
น้ำหยดให้น้ำหยดให้
อ๋อ ก็ลองน้ำ
น้ำแห้ง
ลองน้ำ โห นี่ใส่เกลือ ใส่เกลือก่อนเลย
ไปล้างหม้อมาใส่ด้วยนะ หม้อใหญ่เพื่อ
คือใส่เกลือเป็นชั้น เป็นชั้นนะครับ ใส่เกลือนี่กาเอาบอกได้ยังไง
ค่ะ
ใส่เกลือกาเอานะครับ คั้นแล้ว ถือว่าพา ท่านผู้ชมนะครับ มาชมวิธีการถนอมอาหาร ส้มผักนะครับ ของคุณยายหมอนให้กับ ให้เห็นสูตรแล้วก็วิธีการทำ สามารถทำตามได้นะครับ
เกลือลงแล้วก็
เกลือ
คั้น
กะก้าวเหรอ
กะเอามันไม่เค็มหรอกเติมใหม่ เอาเกลือใส่คั้นให้มันยุบก่อนค่อยปรุงใหม่
กินผักกาดเริ่ม เตะจมูกแล้วนะครับ ก็ใช้แรงเหมือนกันนะครับ
ใช้แรงเหนื่อยนะท่านผู้ชม ไม่ใช่ย่อยๆนะกว่าจะได้กิน ลงแรงด้วย
ถือว่า แบบบ้านๆ
ถ้าไม่ลงแรงมันก็ไม่ยุบ
สูตรนี้ก็ทำมาตั้งแต่ย่าทวดยายทวดนั่นแหละครับทำมา
แต่พ่อแต่แม่นั่นแหละ ไปสู่พ่อกับแม่
แต่ผัก บ้านเรามันโอเคอยู่อย่างหนึ่งมันคือไม่ใช่เคมี ไม่มีเคมีนะครับ ปลูกหน้าบ้านปลูกตามสวนนั่นแหละครับแป๊บเดียวก็ได้กินแล้ว
ไม่มีใครทำก็เอามาให้แต่ยายหมอนแหละทำไม่เป็น
<laughs> ญาติพี่น้อง เขาปลูกไว้เขาก็ไม่มีใครทำเวลาจะทำอาหารอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมาให้เชฟใหญ่แห่งคุ้มนี้แหละครับ สงสัยยายหมอนทำอร่อยดิ ต้องอย่าทำอร่อยด้วยเขาจะไม่ให้ทำ <laughs> ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า อย่างปลาร้าปลาจ่อมอย่างนี้ก็ทำดีนะครับสะอาดสะอ้านดี อันนี้ผมการันตีได้เลยรับประกันเพราะว่าผมกินมาแล้วก็เห็นวิธีการทำหลายคลิป ท่านผู้ชมอาจจะได้เห็นนะครับ เป็นกับข้าวของยายหมอน สูตรแบบบ้านๆนี่
มันไม่เค็มหรอกใส่เกลือลงไปก็ไม่เค็ม เอาออกไปทางข้างล่างออกไปลงไปกระมังเลย
แถวจังหวัดอื่นหรือว่าที่อื่น
น้ำหยด หยดอยู่ข้างล่างโน่นออกลงข้างล่าง ออกแรงด้วย
แถวภาคอื่นจังหวัดอื่นทำเหมือนกันหรือเปล่าครับผม คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับด้านล่างเลยว่าสูตรลักษณะการคั้นอย่างนี้ภาคเหนือ ภาคใต้อย่างเงี้ย ทำเหมือนกันไหม ลองมา สื่อสารกันดู สูตรอาหารแต่ละภาคนะครับ ของเกาหลีเขาอะไรนะ ของภาคใต้เขาก็น้ำบูดู
เกาหลีกิมจิ
<laughs> อ๋อเกาหลีกิมจิ ก็จะประมาณในของดองเรียกว่าของดองเนาะ
แต่มีเยอะแต่มันเยอะเวลา คั่นลงมันจะยุบ ตอนไม่ได้คั่นมันยังไม่ยุบ พอคั่นมันก็ยุบ
ของ
น้ำก็อยู่ข้างล่าง
กิมจิอีสานแล้วนี่ กิมจิอีสาน
กิมจิอีสาน
<laughs>
ออกเร็วเลยล่ะ
กลิ่นแรง
กินออก
กินแรง
กินมันฉุนไง
กลิ่นแสบตาแล้วนี่
เราเริ่มเสิร์ฟตามนะครับ
ผักกาดตีนหมีต้นหอมนี่กลิ่นแสบตาเลย
มันฉุน
มันยากก็ตรงนี้แหละ
มันยากก็ตรงที่ว่าใช้มือนะครับ ใช้มือ
อืม
มือนี่ยายหมอล้างหรือเปล่าครับนี่
ล้างจ้ะ
เอาล้างดีนะครับ
<laughs>
กินมาอย่างนี้มานานแล้วนะครับ ล้างดีล้างดีแซวเล่นแซวเล่นแซวแม่เล่นเฉยๆนะครับ ถ้าไม่ใช้กระด้งเราใช้อะไรได้บ้างครับ ถ้าลอง
ไม่ได้น้ำมันไม่ออก
ไม่ถ้าไม่มีกระด้งก็ไม่ได้เหรอ
ไม่มีกระด้งก็ไม่ได้
เป็นตะกร้าพลาสติกได้ไหม
ไม่ได้น้ำมันหลุดมันห่างมันไม่ถี่มันนั่น
โอ้ไม่มีกระด้งก็ไม่ได้กินตัวนี้ ทำแบบนี้
เขาก็ บางคนเขาก็ทำแต่ว่าเขาก็เอาน้ำออกทีหลังนะมั้ง
ที่สระแก้วบ้านเฟื่องมีไหมครับ
ก็น่าจะมีนะแต่ไม่ค่อยได้ทำหรอก
โอ้ไม่ค่อยได้ทำโอ้ลืมไปว่าไม่ได้อยู่บ้านเลยโตมาก็มาเกิดเรียนที่กรุงเทพเลย
เห็นบ่อยๆก็จะเป็นถั่วงอกกับผักกาด
ถั่วงอกคั้นด้วยเหรอ
ผักกาดกับกระหล่ำอ่ะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ ถั่วงอกกับกระหล่ำ เขาก็ ทำไม่นานหรอก บนกระดูกนี่แหละ เวลามีงานมีการ
มียายหมอนใช้เวลาไปประมาณสัก5 นาทีแล้วนะครับผมรู้สึกว่าจะนวดนานแล้ว
อืม มันยุบแล้วนะ
วันหน้าเฟื่องต้องทำนะครับเพราะว่า รู้จักวิธีการทำแล้วอันนี้คือขั้นศึกษาถ้าเราได้สูตรจากคุณ ยายหมอนเราดูจากคลิปนี้ต่อไปเราก็มาเปิดคลิปนี้ดูแล้วก็ทำตามแกดู
มันทำไม่ยากหรอก
นี่ก็คือเก็บคลิปไว้ ให้ท่านผู้ชมดูแล้วก็ผมก็เองก็จะได้ดูด้วยนะครับเป็นสูตรอาหารตั้งแต่โบราณนะครับสูตรแบบนี้ นะครับถ้ามีผักกาดสด
แต่เยอะขั้นลงมันก็ยุบมันไม่เยอะนะ
ๆไม่เยอะไม่เยอะนี่เสียงน้ำไหลโจกๆเลยลงกระมัง
<laughs>
ส่องคนนั้นเปิด
เอาข้าวสุกมาเพื่อ
ส่วนผสมที่2นะครับ ลูกมือเร็วๆหน่อยนี่เราคือ เราจะเอาดูเอาสูตรนะครับเพื่อเราจะไปทำเองต่อไปนะครับ
<laughs> ตักเอาเลยนะ
ต่อไปก็จะใส่ข้าวสุก ใส่ข้าวสุกเพื่อ
นี่
เพื่อให้มันเปรี้ยว
ให้มันเปรี้ยวให้มัน
นี่ขนาดนี้พอไหมแม่
อ้าว
นี่
ประมาณ
เอาอย่างนี้เลยนะ
ทัพพีหนึ่งทัพพีหนึ่งอ๋อให้มันเพิ่มความเปรี้ยวได้เร็วขึ้น
พอแล้ว
ข้าวสุกข้าวเหนียวได้บ่
ข้าวเหนียวก็ได้
ข้าวเหนียวก็ได้นะครับ นี่เราใส่ข้าวสวย
พรุ่งนี้ก็กินได้ เย็นนี้ก็กินได้มันไม่ขมแต่มันไม่เปรี้ยว
การความเปรี้ยวก็รอพรุ่งนี้มะรืนนี้ได้นะครับ
รอความเปรี้ยวก็รออีก
วันนี้
วัน
การเก็บรักษาเนี่ยเก็บได้นานขนาด
พอมันเป็นแล้วเก็บใส่ตู้เย็นก็ได้กินนานๆเวลาอยากกินก็ออกมากิน
ได้เป็นเดือนเลย เสียเร็ว
เปรี้ยวมากถ้าไม่ใส่ตู้เย็น
ครับ
คั้นกินไว้
คั้นส้มนะครับผักดองก็อีกแบบหนึ่งที่เราต้มใส่กระดูกหมูอ่ะครับที่เราซื้อตามตลาดคนละแบบกันนะครับ
ไม่ได้ นาน
คั้นส้มผัก
นี่ดูน้ำมันสิท่านผู้ชมดูสิ
โอ้เขียวเลยสะเด็ดน้ำเลยครับคั้นอีกรอบหนึ่ง เครื่องปรุงตอนนี้นะครับ ก็มีเกลือกับข้าวนะครับ ข้าวสวยทัพพีหนึ่ง ก็มาคั้นใส่ ผักนะครับ คั้นจนมัน อ่อนนะครับ มันนิ่ม ขั้นตอนต่อไปก็ใส่น้ำนะครับ อันนี้ที่ใส่หมวกก็คือกันผมร่วงนะครับ แล้วก็ใส่ผ้าปิดจมูกด้วยนะครับ แต่แค่ไม่ได้ใส่ถุงมือแค่นั้นเองเพราะว่าไม่มี นี่ตักน้ำให้พอท่วมผักนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ทัพพีแล้วนะครับคนพอเราลงน้ำไปแล้ว เกลือนี่หมดห่อมาเกือบห่อหนึ่ง กะเอาหมดเลยครับเกลือ
อ๋อเอา
ใช้ห่อหนึ่งพอดี ทั้งคั้นทั้งใส่แช่ไว้นะครับ ก็คือเรียกง่ายๆก็คือมาแช่น้ำเกลือไว้อีกนั่นแหละ
อืม
นะครับ อีก1วันแล้วก็กินได้นะครับ
เรียบร้อยนะคะเสร็จแล้ว
เรียบร้อย รออีก1วัน
เดี๋ยวรอกิน
1วันเรามากินกัน นะครับ นี่นะครับ2วัน ผักก็เขียว เดี๋ยวเราไปถามคนชิมกันนะครับว่าเด็ดขนาดไหน หากเราจะเก็บไว้นานก็ประมาณ 3-4 วัน เราก็แช่ตู้เย็นไว้เลยนะครับ รสชาติก็จะยังคงอยู่ ไว้หลายเดือนได้นะครับ ส้มผักที่เราคั้นเสร็จนะครับ ก็ได้มา กินนะครับ นี่ ฝีมือ
อร่อย
ยายหมอนนะครับ ออกยังไงครับรสชาติ
มัน ยังไม่เปรี้ยวมากหรอกแต่ว่ากินกับอันเนี้ยอร่อย
นี่ประมาณกี่วัน2วันที่เรากินกัน
สองวันอืม
ครับนี่ไม่ใช่เกาหลีนะครับ ไม่ใช่อยู่เกาหลีแต่มันเป็นบรรยากาศหน้าหนาวๆ
<laughs>
ช่วงเช้าๆนะครับ กินส้มผักยายหมอนที่คั้นส้มนะครับ
มันกำลังพอดีกินอ่ะอืมชอบ
ชอบเลย นะครับ
ถ้าไม่มีอะไรนะป่นปลาดุกปกติจะกินกับป่นปลาดุกเนาะ แต่นี่กินกับนี่ก็เข้ากันอยู่
กินกับพริกป่นนะครับ
กินข้าวด้วยกันนะคะ
กินส้มผักด้วยกันนะคะ
<laughs> อืม
อร่อยอร่อย
นี่
ส้มผักสูตรแม่หมอนอย่างนี้เลย ถ้าท่านผู้ชมอยากกินเยอะ <laughs> ต้องมากินที่บ้าน
ต้องมากินที่บ้าน ถ้าอยากกินต้องมากินที่บ้านนะครับ ผักที่ปลูกเองด้วยนะครับ ตามช่วงฤดูนี้นะครับ ที่มีผักตามบ้านตามสวนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย